เอาละครับผมสวัสดีฮะอยู่กับเกม Teamfight Tactics นะครับตอนนี้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Set 9.0 แล้วก็มาเริ่มเลยเลือกเอฟเฟกต์ที่คุณอยากได้นะครับตอนนี้ผมเลือกมาเป็นเวลาสร้างไอเทมเนี่ยมันจะได้รับทองมาด้วย และผลโหวตออกมาเป็นบ้านที่ผมเลือกพอดีนะครับโอเคเราก็จะได้รับเงินได้รับทองมาจากการสร้างไอเทมนะครับอันนี้ก็ได้ทุกคนนะสนามผมอาจจะลายหน่อยนะครับแต่ผมเล่นสนามอื่นแล้วมันแบบเงียบเหงาไปหน่อยผมชอบสนามนี้มากเลย ตัวในรอบ 1-4 นะฮะตอนนี้ได้มาเป็นผสานวอยเรียบร้อยแล้วนะครับครบ3ตัวจัดไปผสานนี้เนี่ยเมื่อคุณเปิดปุ๊บมันจะสร้างเหมือนกับตัววอยตัว summon ออกมาในสนามนะครับตัวหนึ่งก็ไว้ด้านหน้าเนี่ยมันจะ stun ให้ด้วยนะครับเวลาเกิดมันจะบึ้มขึ้นมาศัตรูจะลอยขึ้นไป รู้สึกว่าจะโหดอยู่นะครับเท่าที่โดนมานี่ผมเล่นรอบที่3รอบที่4นะฮะยังอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่และก็ augment อันแรกครับ Riftwalk คุณเชื่อว่า Kassadin จะแบกได้ไหม <laughs> Kassadin ฮะเท่าที่ดูแล้วมันคือตัวแท้งสายเวทนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเราหยิบ Riftwalk มาก็คือจะไม่สร้างโล่ให้ตัวเองและก็ไม่ปลดอาวุธศัตรูแล้วนะครับแต่จะเป็นตัว damage แทนนะฮะอันอื่นมันก็ไม่ค่อยดีมันก็สุ่มได้ทีละช่องเหมือนกันก็ค่อนข้างดีนะฮะ augment แบบนี้ค่อนข้างดีได้เลือกรวมๆแล้วก็คือ6อันนะฮะอ่ะจัดไปผมทดสอบเลย Kassadin damage นะครับดูอันอื่นแล้วมันไม่ค่อยน่าสนใจเลยเดี๋ยวเรามาลองดูว่า Kassadin มันจะแบกได้แค่ไหนนะครับนี่ฮะปกติก็คือเป็นทั้งสายเวทนะไอเทมเดี๋ยวนี้ก็คือสบายเลยดูเลยว่าตัวไหนเหมาะกับไอเทมอะไรนะครับส่วนไอเทมตอนนี้ผมก็เป็นไอเทมทางแท้งอยู่ก็พอจะปั้นได้อยู่ก็เท่ากับว่า Kassadin ตอนนี้จะไม่สร้างโล่แล้วไม่มีปลดอาวุธด้วยครับได้ AP เพิ่มขึ้นมานะฮะและจะ warp ไปหาศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดด้วยนะครับก็เป็นตัวตีเลยตัว warp ไปตีได้ใช้ mana น้อยลงด้วยจาก100เหลือ70นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูฮะว่าแบกได้ไม่ได้ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะว่ายังไม่ได้ใส่ไอเทม ส่วน AP ที่เพิ่มขึ้นมาฮะก็35หน่วยนะครับก็พอๆกับไอเทมชิ้นหนึ่งเลยก็โอเคอยู่ได้ warp ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมใส่ไอเทมเป็น Sunfire แล้วกันนะครับได้เงินมาตอนที่เราสร้างไอเทมจากเอฟเฟกของสนามนะครับที่เลือกในตอนแรกซึ่งเดี๋ยวผมจะไม่ทำ Kassadin แบบ damage จ๋านะฮะเพราะว่า ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะ work ไม่ work นะฮะ damage จ๋ากลัวจะยืนไม่ได้ต้องทำผสานบาซันเนี่ยฮะเพิ่มเกราะเพิ่มต้านเวทนะครับให้ยืนได้หน่อย อันนี้เราก็จะ warp ไป Sunfire ด้านหลังเลย <laughs> อ่ะนี่ครับ warp ไปตีตัวด้านหลัง warp ไป burn ไปลด heal นะฮะไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะในรอบนี้ไอเทมต่อไปที่น่าจะมีก็ Ionic Spark นะครับคิดว่าน่าสนใจดีเพราะว่าตีเป็นเวทนะเราได้ลดต้านเวทด้วยโชแกตเราก็จะได้แรงขึ้นด้วยนะฮะก็หาคาถานะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เวลคอร์ดครับมาฮะผสานวอยตัวที่4ครับที่เหลือเดี๋ยว โยนทิ้งไปนะฮะตอนนี้ปุ่ม E ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่กดไม่ค่อยติด <laughs> ก็เลยใช้วิธีลากลงมาขายแทนนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นแค่2ภาษานี้ก็ได้ครับวอยกับบาสซันนะครับเน้นถึกแล้วก็มี Sunfire burn ท้ายเกมไม่รู้เหมือนกันว่ารอดไม่รอดก็เดี๋ยวลองดูส่วนในรอบนี้ครับเหมือนจะไม่รอดฮะ2ดาว2ตัวเลยฝั่งนู้นแล้วเข้าไปล้วงเข้าไปตีนี่คือ damage ไม่ได้เยอะนะฮะ200กว่าต่อ skill ทีเดี๋ยวทำ Ionic ก็น่าจะ boost ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับโอ้โหโชแกตกัดอย่างแรงเลย389ครับเนื่องจาก2ดาว Kassadin เรายัง1ดาวอยู่นะครับก็ ไม่น่าไหวแล้วตอนนี้เวลคอตเราแตกแพ้ไป item ครับได้เลือกคู่สุดท้ายเลยนะฮะก็อยากได้คาถาแหละแต่ก็อยู่ที่ตัว3บาทเลย ดูเหมือนจะไม่มีใครเลือกนะครับ โอเคเขาเอาน้ำตานะฮะได้มาเป็นคาถาเราได้ Ionic Spark มานะครับโดดเข้าไปลดต้านเวท Kassadin ตีแรงขึ้นได้ burn นิดหน่อย เมาไค2ดาวถึกมาอีกนิดหนึ่งนะฮะลิซานด้าไม่น่าเกี่ยวอะไรกับเรานะครับอาจจะขายทิ้งเดี๋ยวเอา Ionic เลยนะฮะใส่ไปเลยฮะอันนี้คือเล่นตาม item แนะนำเลย <laughs> จริงๆก็ถ้าเราทำผสานบาซันถึกๆเราอาจจะใส่ item แบบ damage แรงๆไปเลยก็ได้นะฮะแต่เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นวอยแล้วก็บาซันไม่รู้ว่ากี่ขั้นนะครับแต่เราจะเอาวอยเป็นหลักก่อนผมก็เลยทำ Kassadin ยืนไปก่อน damage ก็เดี๋ยวก็มี หวังว่างั้นนะ ก็ item ต้นเกมเรามาทางแทงนะฮะผมก็เลยจัดเลยแล้วกันครับ item damage ก็อาจจะไปทางเวลคอตก็ได้มันได้ลดต้านเวทจาก Kassadin อยู่แล้วที่มี Ionic นะครับหรือไม่ก็นู่นเลยไคสะ4บาทวอยเหมือนกันก็เดี๋ยวลองดูนะฮะรอบนี้ครับเจอกับวอยเหมือนกันนะฮะ Kassadin เขา2ดาวละอันนั้นคือ Kassadin ปกตินะทำ disarm ปลดอาวุธแล้วก็สร้างโล่ให้ตัวเองของเราวับไปวับมาครับปันปนนิดหน่อยฮะกระจายผล Sunfire แล้วก็ลดต้านเวทไปนะครับชนะไป ป๊อปปี้ครับบาซันเหมือนกันนะครับยอร์เดนคงไม่ถามวันนี้เราเลือกแล้วว่าจะเล่นวอยกับบาซันกี่ขั้นไม่รู้แต่เอาวอยเป็นหลักก่อน ตัววอยผมขึ้น2ดาว2ตัวแล้วนะครับก็จัดไปแล้ววอยขั้น2เหมือนว่าไอตัว summon ออกมาเนี่ยมันจะเลือดเยอะมากเลยคิดว่าเอาเรื่องอยู่นะครับรอบนี้ฮะเจอกับคิสโอเวอร์นะครับอันนี้สายเก็บเงินนะฮะของ Set 9นะมันจะออกมาเป็นตัว TH นะครับไอตัวไดโนเสาร์ครับยิ่งแพ้เยอะครับยิ่งเก็บได้เยอะเวลาชนะนะครับก็ขายตัวนั้นได้เงินเหมือนกันเห็นว่างั้นนะ ป๊อปปี้ครับ2ดาวฮะรออีกสักตัวหนึ่งครับทาลิกก็จะเป็นบาสทันขั้นที่2ซึ่งก็จะได้ทั้งเกราะกันเวทกันกายภาพครับให้กับตัวของบาสทันเองนะครับก็ตัว Kassadin เองนะฮะแล้วก็จะได้ 100% ด้วยในช่วง10วินาทีแรกก็คือคูณ2ของภาษาที่เปิดนั่นแหละ10วิแรก มาลองดู item ฮะ item ตอนนี้ก็คือได้น้ำตามานะครับเก็บไว้ทำ Redemption ก็ได้หรือ Archangel ก็ได้ฮะให้กับ Kassadin และก็ออกมาเป็นธนูก็ไปต่อด้วยไททันก็ได้ครับเน้นถึกไปเลยแล้วเดี๋ยวไททันมันจะมี AP อยู่มี damage กายภาพอยู่นะครับก็อาจจะทำให้ Kassadin แรงขึ้นอีกนะฮะก็เป็นทางเลือกรอดูว่าในตอนเลือก item จะได้เป็นอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้แนวร่าเรา 3 ตัวแล้วนะครับที่ 2 ดาวแทงได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งครับแต่ติดตรงที่ว่า damage นะฮะ damage ของ Kassadin ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรผมว่า augment ต่อไปมันน่าจะต้องหาไอ้ Jewel Lotus นะครับที่ทำให้ skill เนี่ยติด cri ได้ครับน่าจะช่วยให้ Kassadin แรงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งใส่ item ด้วยอ่ะลองดู augment เป็นอะไรอันที่ 2แหมลุงมันเลย airdrop ไม่เอานะครับไม่อยากได้สุ่มทิ้งไป ได้ชิ้นส่วน item 1 ชิ้นของอีก 5 รอบถัดไปไม่เอาครับถ้าเอา item แสงดีกว่าเรามีตัวเลือกอยู่แพนโดล่าฮะไม่เอาครับสุ่มทิ้งไปออกมาเป็นเฮอร์มาซิสขั้นที่ 3 ครับ unit ของเราเนี่ยจะ heal 25% ของความเสียหายที่ทำได้นะฮะแล้วก็เปลี่ยน heal ส่วนเกิน 30% เป็นความเสียหายจริงในการโจมตีครั้งถัดไปก็ถ้าสาย heal ก็น่าสนใจแต่ผมอยากได้ item เด็ดๆนะ item แสงมา โอเคฮะมีใจแอนครับที่เด็ดๆนะฮะมี Hand of Justice ที่น่าสนใจแต่นั่นคือตัวเดียวนะครับผมอยากเอาถ้วยม่วงแสงมันได้ 45 หน่วยกะว่าจะให้โชแกะนะครับแล้วก็แจกเพื่อนๆด้วยแล้วก็มันจะได้ฮิวด้วยนะฮะตอนนี้เราก็ขาดฮิวอยู่เราจะได้ให้โชแกะได้ยืนด้วยนะครับเวลา skill แล้วก็ตัว Kassadin วางข้างๆโชแกะนะฮะเวลคอตคงวันนี้คงจะเน้นทางแนวหน้านะ <laughs> ไม่เน้นทางแนวหลังนะครับแล้วก็ item เดี๋ยวดูว่าจะไปทางไททันดีหรือว่า Archangel ดีอย่างที่บอกไปวันนี้เราจะไม่แรงจ๋านะฮะก็เน้นยืนด้วยสำหรับ Kassadin ส่วนในรอบนี้ครับเหมือนจะเจอกับ Rogue นะฮะประสานมันเลยสัญลักษณ์มันเลยก็เรียบร้อยครับแตกพ่าย โอเคเดี๋ยวเราลองใส่ item เข้าไปแล้วเดี๋ยวลองดูว่า damage จะดีขึ้นไหมนะครับ ไปเวล6เลยดีกว่าฮะผมต้องการสุ่ม Kassadin ให้ 3 ดาวนะครับได้เล็กไซมาอ่ะเล็กไซเอาตอนนี้ได้แค่4วอยนะครับได้4วอยเราจะขาดไคสาครับตัว4 บาทอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มกันต่อ Kassadin 2 ดาวเล็กไซอีกตัวหนึ่งนาซัตไม่เกี่ยวกับเราส่วน4วอยที่เกินมาครับมันได้ถึกทนนะฮะมันได้บลัสอะไรนะบรูเซอร์นะครับให้กับโชแกตได้เลือดขึ้นมาเล็กไซกับโชแกตคู่กันได้ก็เดี๋ยวรอหาทาริกนะฮะทาริกก็จะเป็นบาสซันตัวที่ 4 ก็จะถึกกว่านี้ครับรอบนี้ฮะ Kassadin 2 ดาวแล้วนะครับได้ item มาเป็นถ้วยม่วงกระจายผล AP ให้เพื่อนนิดหน่อยครับก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับดูดเลือดได้ด้วยแต่เหมือนว่าจะไม่เพียงพอฮะเพราะดูดเลือดไม่ได้เยอะนะฮะ 10% ของความเสียหายที่ทำได้เองซึ่งความเสียหายตอนนี้ทำได้ยังไม่เยอะนะฮะมันก็ดูดได้นิดเดียวอ่ะรอดู item ชิ้นที่3ครับ ได้เลือกคู่สุดท้ายเลย <laughs> ไม่เหลืออะไรครับเหลือดาบก็ไม่ได้ใช้งั้นเดี๋ยวเอาเป็นตะหลิวแล้วกันนะฮะเผื่อไปเปลี่ยนเป็นภาษาอะไรที่น่าสนใจนะตอนนี้หยิบมาก่อนหรือว่าหา2อันมาคู่ก็ได้ Challenger Sorcerer วะ Sorcerer ตอนนี้ก็คือเปิดได้นะครับเปิดได้อยู่เรามีเวลคอตที่เป็นตัวเปิดให้อยู่มาซาฮาก็เหมือนจะเป็น Sorcerer นะฮะก็จะได้ AP เพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็เมื่อช่วยฆ่าเหมือนว่าจะกระจายผลได้นะครับขอสุ่มแป๊บหนึ่งเลเวล6แล้วนะครับหา Kassadin ให้3ดาวนะฮะวายน่าจะไม่ได้ใช้มาซาฮามาครับยังไม่2ดาวเหมือนกัน เล็กไซ2ดาว Kassadin มาฮะหมดเวลาแล้วฮะตังก็เก็บ20แล้วกันนะครับมาผมไม่อยากสุ่มจนหมดขอดอกเบี้ยนิดนึงฮะแล้วก็เจอกับทีมวอยครับโอ้โหตรงนั้นโชกัด3ดาวแล้วนะครับ Kassadin ก็ดองไว้5ตัวนะครับ2ดาวในสนามกับ2ตัวในคลังเราก็จะสุ่มเจอยากหน่อยนะฮะแย่เลยลองดูครับอันนั้นโชแกตเป็นสาย Archangel นะฮะมี Sunfire มา burn นิดหน่อยอาจจะไม่ได้ถึกมากมายเน้นๆกัดแล้วเดี๋ยวได้ HP stack ไปเวลาฆ่าได้นะครับซึ่งก็ดูเหมือนจะเรียบร้อยครับโชแกตไม่ถึกนะมีแค่ Sunfire มา burn เองและก็ชนะไปฮะ โชแกตครับฝั่งเราก็ ขาดอีกเยอะเลยนะฮะทาริกมาแล้วครับไปบาสั้นขั้นที่2ครับได้ถึกมาก็ถึกไว้เดี๋ยว damage ก็มีเองนะ จาก Sunfire ตอนนี้ก็มี heal จากถ้วยม่วงนิดหนึ่งนะฮะนิดเดียวส่วนทาริกนี่ก็เหมือนจะเป็น Sorcerer นะฮะเป็น Sorcerer ก็ถ้าเราเอา Kassadin เป็น Sorcerer ด้วยก็เท่ากับว่าทีมเราจะมี Sorcerer 4ตัวซึ่งก็จะได้ AP 50นะครับน่าสนใจเลย Kassadin Sorcerer อาจจะไม่ได้แรงมากมายนะฮะแต่เดี๋ยวผมว่าผมจะหา augment ที่มันเป็น Jewel Lotus อ่ะให้ skill มัน crit ได้นะครับเนี่ยฮะ Sorcerer ขั้นที่2ได้ AP 50 แล้วก็ความเสียหายที่โดนจาก Sorcerer ฮะก็จะส่งไปให้ตัวอื่น 10% นะครับตามพลังชีวิตสูงสุดนะฮะซึ่ง Kassadin เรากระโดดไปโดดมาอยู่แล้วผมว่าก็น่าสนใจเลยเพราะว่ากระจาย damage ค่อนข้างดีแต่เดี๋ยวต้องหา augment มาเสริมนะครับให้ skill crit สักหน่อยตอนนี้ไม่ไหวนะครับได้แค่ยืนกับ damage skill T ก็ boost ขึ้นมานิดหน่อยฮะ500บวกแต่ heal ไม่ขึ้นเหลือเล็กไซสุดท้ายฮะเล็กไซตัว3บาทครับก็น่าจะพอพึ่งได้หน่อยชนะไปครับ ทาริกครับตัวที่2ครับยังไม่2ดาวผมว่าผมขายป๊อปปี้ไปนะฮะจัด Sorcerer แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะ work น่าจะ work ว่าเดี๋ยวเราจะไปขั้น2ด้วยโดยใส่วอยลงไป ตอนนี้ครับเดี๋ยวมาสุ่มกันก่อนครับได้โชแกตมา2ดาว2ตัวอ่ะเคลียร์ช่องครับได้มา2ช่องนะฮะรอเก็บ item ก่อนแล้วกัน ปั๊บได้เงินนะครับอีกอันหนึ่ง โอเคครับไม่ได้อะไรเลยขายทิ้งขายทิ้ง ถุงมือแล้วก็เล็กไซนะครับเก็บไว้ฮะ Kassadin ครับตัวที่5ขาดอีก4ตัวครับจะถึงเป้าหมายของเราแล้วแต่เดี๋ยวตอนนี้จัดนี่แล้วกันนะครับ Sorcerer เพราะดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะครับจะรอตะหลิวกับตะหลิวก็ไม่รู้จะมาไม่มาผมว่าอันนี้ก็น่าสนใจดีครับ Kassadin Sorcerer จัดไป ได้ตังค์มานิดหน่อยจากการสร้าง item ครับ item ที่เหลือนี่ก็ไม่รู้จะให้ใคร <laughs> ให้เล็กไซได้นะเล็กไซกายภาพนะครับ รอบนี้ครับเจอกับพิสโอเวอร์นะฮะสายเก็บเงิน Kassadin Sorcerer แล้วฮะตอนนี้ขั้น1นะครับคู่กับทาริกยังไม่ได้เปิดขั้น2ครับเดี๋ยวรอ เจ้าพวกนี้2ดาวก่อนครับพวก Sorcerer ของเรายังไม่2ดาวบานเบิร์ดเลยแล้วก็ดูเหมือนว่า Sorcerer จะทำสายฟ้าช็อค enemy นะครับก็คือ1ตัวทำ damage 10% เอาทีเดียวนะครับผมนึกว่าค่อยๆ burn ก็เรียกได้ว่าได้ damage เพิ่มเติมแล้วกันนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็คือหลักๆแล้วได้ AP ว้าวมาแล้วครับ Jewel Lotus นะครับไม่ต้องสุ่มหาเลยโอเคครับผมว่า Kassadin จะโหดมากขึ้นเลยตอนนี้ที่เหลือก็ Infusion ฮะได้ฟื้นฟู mana นะครับไปเลยดีกว่าครับไม่สุ่มแล้วฮะเอามาสุ่มนี้ดีกว่าเอาเวลามาสุ่มนี่เนี่ย Kassadin ครับ2ดาว2ตัวฮะขาดอีก3ตัว ไม่มีอะไรน่าสนใจ เอาไม่มีอะไรน่าสนใจเล็กใส่นะครับเล็กใส่อันนี้ต้องมีเราจะเน้นแค่วอยนะครับที่เหลือก็พอโลโลขายทิ้งได้ครับ ทาริกครับ2ดาว ไปกันต่อครับมันก็จะสุ่มเจอยากหน่อยนะมีคนเล่นวอยเหมือนกันรู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะ top form อยู่นะครับน่าจะโดน nerf ในไม่ช้า <laughs> เพราะขั้น2นี่โหดจริงนะฮะอ่ะมาซาฮะฮะมาเป็น2ดาวเซจูนี่ก็ Bruiser นะฮะน่าสนใจดีแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอตัวถูกก่อนนะเวลคอตครับ2ดาวครับโอเคตอนนี้ก็คือพวกวอยของเรา2ดาวกัน5ตัวแล้วนะครับขาดไคสะอีกตัวเดียวจะเป็น6วอยรอบนี้ครับเจอกับ Rogue ฮะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Assassin ครับโดดไปตีตัวหลังแต่ฝั่งเราเน้นตัวแนวหน้านะมันก็วุ่นๆกับแนวหน้าหน่อยนะครับไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะค่อนข้างถึกอยู่ฝั่งเราชนะไปฮะ มีเกวนครับมีนาซัตครับอย่าลังเลครับเราตั้งเป้าแล้วจะเล่นวอย Kassadin ต่อให้มันเก่งแค่ไหนก็ไม่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแล้วมันเละ <laughs> ทาริกครับมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ3ดาวเปล่าก็ไม่รู้และเกวนก็มายั่วอีกแล้วตัว4บาทจะมาเยอะครับตอนนี้คือเวล6เองนะฮะ 5% มาจังเลยทำไมไคสะไม่มา <laughs> อ่ะเล็กไซครับ2ดาว2ตัวนะฮะพอเลยครับเก็บเงิน10บาทครับ รอบนี้ครับเจอกับน็อกซัตหรือเปล่าเปิดมาขั้นหนึ่งครับก็เป็นซามิล่าฮะ Challenger หรือนักดวลนั่นเองครับ patch นี้เขาไม่ได้แปลภาษาเป็นภาษาไทยนะฮะแต่ก็โอเคแล้วแหละดีละใช้เป็นภาษาอังกฤษก็เป็นทางการดีครับแปลแค่ skill กับ augment หัวก็น่าจะเพียงพอฮะลองดูครับรอบนี้รอดไม่รอดฮะดูเหมือน Kassadin จะแตกพ่ายนะครับดูดเลือดกลับมาไม่ทันและ skill ก็หนู900กว่าแนวหลังว่าน่าจะแรงได้อีกนะครับเพราะว่า Sorcerer ของเราตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขั้น2นะยังคงเน้นยืนอยู่นะครับรอ Kassadin 3ดาวอยู่เนี่ย แหมมีตาหลิว <laughs> ใช้ไปแล้วนะครับใช้ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเอาเป็นเข็มขัดก็แล้วกันนะครับผมกล่าวว่าจะเก็บไว้ทำ Redemption ให้กับโชแกตจะได้ฮิวเพื่อนได้ด้วย และโชแกตของเราจะ3ดาวแล้วนะครับอีกตัวเดียวฮะอีกตัวเดียว Kassadin อีก2ตัวครับก็ตอนนี้ยังทำไอเทมอะไรไม่ได้นะฮะ โอ้โหมาซาฮาเวลคอตก็มาเดี๋ยวผมหยิบเป็นมาซาฮาแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราสุ่มตัวถูกอยู่ตัวแพงค่อยว่ากันค่อยว่ากัน เอ้าเวลคอตอีกแล้ว อ่ะ Kassadin อีกตัวเดียวนะครับ เอ้ยต้องขายแล้วดิอ่ะขายก็ขาย อาจจะได้แค่โชแกตกับ Kassadin ที่ขึ้น3ดาวแล้วเดี๋ยวไปต่อเล็กไซเลยเล็กไซตัว3บาทนู่นเลยนะครับขาดอีก3ตัวฮะจะ3ดาวไอเทมมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ฮะเดี๋ยวรอดูว่าท้ายเกมจะมีอะไรให้กับไคสะหรือเปล่าครับวันนี้ก็ดูเหมือน3ตัวนี้จะ3ดาวนะครับลุ้นเอาว่าจะรอดไม่รอดครับมีแต่ตัว damage ที่ไม่ได้จัดมากเป็นตัวยืนแถวหน้าแถว2ซะมากกว่านะฮะรอบนี้ไม่รอดครับ มาแล้วครับไคสะเอ้ยขายอะไรดีอ่ะนี่แล้วกัน
The void has breached this place.
เรียบร้อยฮะปิด job 2ตัวพร้อมกันเลยนะครับไปฮะเลเวล7แล้วเดี๋ยวทำเป็นวอยขั้นที่2ได้เลยนะครับอ่ะเอาลงมาทำวอย ตัวหาย <laughs> เอาเมื่อกี้ผมขายมาซาฮาไป เออว่ะผมขายมาซาฮาไปมาซาฮามันผมขายผิด ผมควรจะขายไอ้เจ้าบาสซัน2ตัวแล้วก็ทำเป็น Sorcerer ขั้นที่2นะครับไม่น่าดองไว้ขนาดนี้อ่ะลองดูฮะตอนนี้ Kassadin 3ดาวโอ้โห นี่ไอเทมไม่ได้จัดมากนะฮะแล้วก็ Sorcerer ยังไปขั้น2ได้อีกครับยัง boost damage ได้อีกนะเจ๋งเลยนะฮะคุ้มค่าอยู่โซแกตก็3ดาวแล้วนะครับก็ยืนได้นานหน่อยงับแรง เท่ากับว่าผมต้องหามาสฮาใหม่นะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรตัว1บาทก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับไอเทมของตีทั้งนั้นเลยว่าจะให้โชแกตสักหน่อยไม่มีน้ำตาเลยนะฮะมันก็จะต้องไปให้เร็กไซแทนครับเดี๋ยวลองดูหน่อยฮะเร็กไซเขาแนะนำเป็นไอเทมตีกายภาพนะครับเรามี Last Whisper เรามีดูดเลือดและก็ต่อด้วยใจแอนก็ได้ครับก็ครบอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึกมากมายแต่ถ้า3ดาวได้ก็เนี่ยฮะขาดอีกแค่ 3 ตัวอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มหาเล็กไซ เฮ้ยเล็กไซตัว3บาทนี่ว่าไม่ใช่ rate นี้ไม่ใช่ rate นี้ต้อง rate ต่อไปผมจำผิดนึกว่าเล็กไซตัว2บาทคนละ patch อ่ะเดี๋ยวดองไว้ลงเลเวลนะฮะใส่ item ให้เลยก็ได้ครับ Last Whisper ได้เงินมาด้วยเก็บเงินก่อนก็เดี๋ยวใส่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับเราจะได้เงินมา20เป็นเงินเก็บนะฮะซึ่งเขาก็แนะนำเป็น Bloodthirst นะครับดูดเลือดได้จริงๆก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับต่อด้วย Giant Slayer ตีได้แรงขึ้นหากเจอศัตรูที่แบบว่าเลือดเยอะๆนะฮะอ่ะใส่ก่อนหมดเวลาก่อนจบต่อสู้ปั๊บเรียบร้อยฮะได้เงิน20 โอเค มาสฮามาแล้วนะครับ เราไปนี่ได้ละ6วอยแล้วก็4 Sorcerer นะครับบาสซันอาจจะเป็นตัวเลือกท้ายๆเกมเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปเวล7เลยนะครับ จะได้สุ่มหาเล็กไซด้วย 35% ครับ มันจะเยอะกว่านี้อีก 5% ไปครับมาซาฮาแล้วก็ใส่เวลคอตไปแล้วก็ป๊อปปี้ครับเอาออกได้นะครับ โอเค ทีมของเราก็จะประมาณนี้ฮะ2ตัวสุดท้ายคิดว่าน่าจะบาสซันกลับมาเหมือนเดิม แต่อาจจะเป็นตัวแพงกว่า พวกนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ส่วน8วอยเนี่ยคิดว่าน่าจะยากครับ ต้องหาสัญลักษณ์มาอีกนี่ฮะ6วอยก็ได้ตัวขึ้นมาใหญ่มากขึ้น เลือดเยอะขึ้นตีแรงขึ้นครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเยอะเกินไป <laughs> ใน patch หลังๆผมว่าน่าจะมีการ nerf กันเกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่าขั้นที่2นี่แบบว่าโอ้เยอะมากๆเลยนะครับเลือดและตัว tank ตัว damage เป็นอะไรที่มีครบครันอยู่นะครับ4บาทก็มี3บาทก็มีฮะ damage และตอนนี้ฮะฝั่งเราครับ Kassadin ตีเป็นพันแล้วครับโอ้โหคลิทีเอาเรื่องอยู่นะฮะ Kassadin Sorcerer เล็กไซครับขาดอีกตัวเดียวจะ3ดาวครับ อันนี้ก็ตัวต่อไปที่เราจะฝากความหวังเป็นตัวแบกตัวต่อไปฮะ แล้วก็เรียบร้อยโห อิ่มเอมว่ะวันนี้ เล็กไซถ้าเป็น AP มันจะบวกอะไรฮะ เดี๋ยวลองดูแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ไปวางข้างโชแกตแล้วก็โอเคฮะ บวกเป็นTrue Damage นะครับ สวยเลย True Damage แรงขึ้นนะฮะ ยิ่งมี AP เยอะยิ่ง True Damage แรง ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยนะครับ หยิบถ้วยม่วงมา ไอเทมสุดท้ายก็จะเป็น CC Rod Portal นะฮะ แต่ไม่ได้อยากเอาให้โชแกตเพราะว่ามันจะเป็นการยั่วยุทำให้โชแกตอาจจะตายได้เร็วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามีไอเทมอะไรน่าสนใจกว่านี้ฮะ รอบนี้ครับ โอ้รวดเร็วชนะไปฮะ เดี๋ยวหาไอเทมให้โชแกตหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่เอาดีกว่า ถ้วยม่วงดีกว่า stack เข้าไป ไม่มีคนเอาพอดีครับ เรียบร้อยเลยฮะ ถ้วยม่วงมา stack กันเข้าไป Kassadin ก็จะแรงขึ้นอีกนะฮะ เล็กไซก็ True Damage แรงขึ้นอีก เท่ากับว่าโชแกตของเราก็จะไม่ถึกมากนะฮะ แต่ก็คือกัดแรงกัดแรงได้ดูดเลือดแรงด้วยนะครับ จากถ้วยม่วงสีทองที่เป็นไอเทมแสงนั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวแท้งเป็นตัววอยที่ summon ออกมาอีก ส่วน Kassadin บาสสั้นเหลือขั้นเดียวครับ ได้มานิดเดียวนะฮะ ก็ดีกว่าไม่มีครับ แต่เราก็มีไอเทมถึกรอไว้แล้วนะฮะ ไม่ได้ทำ damage จ๋ามากมาย ซึ่งก็จะเหลือ CC Lot Portal ครับ อาจจะหยิบให้ทาริกเป็นตัวโยยูแทนนะครับ ไม่อยากให้โชแกตตายเร็ว 3 ดาวแล้วก็อยากให้เป็นตัว damage เสริมนะครับ อ่ะลองดูฮะ แรงแค่ไหนครับ มาถึง skill ก่อนเลยฮะ 700 กว่าครับ เกวนแทบจะตาย นี่คือเกวนมีกากอยนะครับ ก็เลยแบบลด damage ไปได้หน่อยนึง แต่เราก็มีเล็กไซครับ มี damage กายภาพ โอ้โห1,500เลยนะฮะ1,500เป็น true damage ตกลงว่าปั้น Kassadin หรือปั้นเล็กไซกันแน่ <laughs> เรียบร้อยฮะ damage เล็กไซกับ Kassadin นี่พอๆกันเลย ที่เหลือก็รอแต่เลเวลนะครับก็ลองดูว่าจะไป Sorcerer ขั้น2 Bastion ขั้น2หรือว่าไปทางไหนดีครับอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ Gunner ครับ Kassadin ไปล้วงแล้วฮะแต่ไม่ตายในฉับเดียวครับต้องรอ skill วนมาอีกรอบนึงครับก็คือจะ skill ไปหาตัวไกลที่สุดฮะเรียบร้อยครับชนะไปฮะ เวลคอร์ดนี่อาจจะเป็นตัวต่อไปที่3ดาวแล้วเนี่ย <laughs> ซึ่งถ้าผมหยิบมาตั้งแต่ตอนช่วงเลเวล6นะที่เราสุ่มหา Kassadin ก็น่าจะได้2ดาว2ตัวกว่าๆแล้วแหละ โอเคครับไอเทมครับได้เลือกเลยก็ดีเลยนะครับหาให้โชแกตสักอันหนึ่งขอไอเทมแท้งหน่อย ได้ Redemption นะครับสวยงามเลยได้ heal หน่อยครับได้ heal ทั้งเพื่อนทั้งตัวเองนะครับสวยงามเลยอะไปเวล8เลยดีกว่าปิด job กันเลยแต่เดี๋ยวใส่อะไรดีเนี่ยChallenger ไม่น่าสวยเฮ้ยทากอน การ heal ฮะและการมอบโล่เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับโอ้สวยเลยนะฮะไอ้โซลกะมีพอดีเอาว่ะฮิวแรงขึ้นโล่หนาขึ้นตายยากขึ้นนะครับปะบาสซันทำไม่ทำไม่รู้ฮะต้องรอเวล9ก่อนนะถึงจะเปิดได้ไม่ก็เดี๋ยวรอดูตัวแพงนะครับมีตัวแพงอะไรน่าสนใจฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับ Slayer ฮะ augment เป็น Slayer ทั้งนั้นเลยครับแล้วก็มีใส่ตัวซ้ำเข้ามาคาตาลีน่านะครับโอ้โหโคตรแรงแตกไปหลายตัวเลยนะฮะ Kassadin ผมไปแล้วนะครับแต่เล็กไซยังอยู่ฮะเล็กไซแบบขัดทีแบบโอ้โหขึ้นเลือดแบบเยอะมาก นี่ฮะ ว้าวเอาเรื่องว่ะเล็กไซ ส่วน Kassadin เหมือนจะเก่งกับเวลาเจอศัตรูเป็นกลุ่มนะเมื่อกี้ Slayer แบบไม่ได้อยู่กันเป็นกลุ่มอะกระจายกระจายกันเยอะอยู่ก็เลย skill แบบวืดบ่อยนะครับเพราะว่า skill เน้นเป็นโคนครับเน้นเป็นกลุ่ม และทีมสุดท้ายที่เราเจอครับเป็น Gunner นะครับเข้าทางเลยฮะ Kassadin น่าจะ warp ไปตีได้ดีนี่ครับ warp ไปแล้วครับ warp ไปล้วงแล้วฮะแต่ก็ต้องรอหน่อยฮะครั้งแรกอาจจะไม่ตายแต่เดี๋ยวครั้งต่อๆไป เรียบร้อยครับกวาดไปหมดฮะเหลือแต่ฝั่งซ้ายแล้วฮะไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับชนะไปฮะ โอเคครับนี่เป็นครั้งแรกๆเลยที่ผมจับ Set 9นะอาจยังจับทางไม่ถูกนะซึ่งเอาเข้าจริงถ้า Kassadin โหดแบบนี้น่าจะทำไอเทมแบบ damage จ๋าๆไปเลยแล้วก็ทำบาสตันมาเป็นแท้งแทนนะฮะไม่ต้องเน้นวอยก็ได้นะอันนี้เน้นไปทางวอยนะครับจะเห็นว่า Kassadin เข้าไปครั้งแรกมันไม่ค่อยตายเหมือน damage ไม่สุดในฉับเดียวนะฮะถ้าฉับเดียวได้ warp ไปทีเดียวได้ก็อาจจะดีกว่านี้นะฮะอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ